อุ้ย นี่แหละ ขอเฮือกเดียว พอนะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว ไม่ใช่ออกทีนี่เบอร์เนี่ย มันดีแหละ แต่ว่าทรายน่าจะทำไม่ค่อยเป็นอ่ะ แต่รู้สึกว่าอันนู้นน่ะมันแบบว่าออกพืดเดียวเลยเนาะคุณน้าเนาะ รอเวลา ไป ดึงกัน จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาจนเกินไป <laughs> เหนื่อยแล้ว <laughs> จริง ไป หนึ่ง สอง เฮ้ย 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 เจ็บไหม ไม่ใช่ออกทีเราเธอ อุ๊ย แล้วเหนียวหมดแล้วนี่ ฉันต้องทำอะไรผิดแน่เลย ใช่ไหม อ้าว โอ้ ไม่ต้องทิ้งไว้นาน ไม่ต้องทิ้งไว้นานเนี่ย ถ้าไม่ทิ้งไว้นานนะ มันจะออกอะ เนี่ย เราเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะ เราเอาแค่ตรงนี้ก่อน อ้าว เจอฉันแน่ <laughs> ฉันไม่ยอมหรอก ไปอีก ไป เดี๋ยวระวังฝีหน่อย อ้าว เลือดออกแล้ว เลือดตรงไหนออกวะเนี่ย ฉันไม่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยวฉันจะส่งคลิปนี้ไปให้คุณน้าฉันดูว่ามันทุลักทุเลมากคุณน้า หนูไม่อยากทำ wax แบบนี้แล้วคุณน้า เลเซอร์ ขอร้อง ขอร้อง ที่หนูไม่มีงบเลเซอร์ เพราะตอนเนี้ยคือโทรศัพท์เครื่องเนี้ยหนูยังผ่อนอยู่ <laughs> จริงๆ หรือว่าหนูจะไปเอาใน Shopee ที่แบบว่ามันถอนเงินได้อะ เรารู้กันแค่นี้นะ อันนั้นน่าจะเป็นหนทางที่ดี อ้า เฮ้ย